สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการรับเกียร์ 11.5 ปี LINE Rangers นะครับ ก็คือวันแรกเลย สามารถรับได้เลยนะครับ โดยเริ่มแรกเลย ให้เราไปรับ ตั๋ว ในกล่องจดหมายนะครับ แล้วก็เข้าไปที่กาชานะครับ รอแบบสักครู่นะครับ เพราะว่า เซิร์ฟเพิ่งเปิดใหม่ๆ เซิร์ฟหมุนมาก โอเค แล้วเราก็ไปที่ตู้นะครับ เราจะมีตั๋วทั้งหมด 19 ใบนะครับ ให้เรากดสุ่มไปเลยนะครับ สุ่มไปทั้งหมดเลย เดี๋ยวช่วงนี้มันหมุน เดี๋ยวเราจะเร่งคลิปนะครับ เร่งคลิปให้มัน ไปไวๆ ทั้งหมด 19 ครั้งเลยนะครับ กดไปให้แบบหมดเลย โอเคครับ หลังจากที่เรากดไปทั้งหมด 19 ครั้งนะครับ ให้เราไปที่หน้าภารกิจนะครับ ที่จริงกดไปที่หน้าภารกิจเลยก็ได้นะ แต่ผมกดผิดนะครับ เลยกดไปปุ่ม Home ก่อน เดี๋ยวรอมันหมุนสักครู่นะครับ โอเค แล้วก็ไปที่ภารกิจเลยนะ แล้วก็ไปภารกิจพิเศษนะครับ กดรับให้หมดเลยนะครับ อาจจะหมุนนิดนึงนะ <laughs> เซิร์ฟเพิ่งเปิด ที่จริงเรากดแค่ ของนี่ก่อนก็ได้นะ เป็นพวงกุญแจก่อนก็ได้ แล้วผมจะกดพวงกุญแจก่อนนะครับ โอ้หมุนนานจังเพื่อน โอเคครับ ได้แล้ว แล้วเราก็ไปที่ปุ่ม Home นะครับ ไปที่ หน้ากิจกรรมแลกของนะครับ รอหมุนนิดนึง โอเค แล้วก็ไปที่ร้านค้าแลกเปลี่ยนนะครับ ที่แบบเอาไว้แลกของ นี่เราจะมีทั้งหมด 250 นะครับ ให้เราแลกตั๋ว 1 ครั้งนะครับ แค่ 1 รอบก็พอนะ โอเค 1 รอบมันจะได้ 11 ใบมั้งครับ ก็ได้อีก 11 รอบ ให้เราไปที่กาชานะ แล้วก็ไปสุ่มกาชาเหมือนเดิมนะครับ สุ่มให้หมดเลยนะ เดี๋ยวช่วงนี้ผมจะเร่งคลิปเหมือนกันนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปที่ภารกิจนะครับ แล้วก็ไปรับพวงกุญแจเลย อีก 150 นะครับ แล้วก็ไปที่ร้านค้าแลกเปลี่ยน แต่ว่ามันอาจจะหมุนนานนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวรอมันหมุนก่อนสักครู่นะครับ โห นานมาก แค่รอหมุนนี่ก็หลายนาทีแล้วนะ รอก่อนนะครับ โอเค แล้วเราก็ไปที่ร้านค้าแลกเปลี่ยนเหมือนเดิมครับ นี่ทั้งหมดเราก็จะมี 330 นะครับ ให้ทำการแลกหมวกได้เลย แลกไปเลย โอเค แลกเรียบร้อยแล้วมันก็จะไปอยู่ที่ในอุปกรณ์นะ นี่ครับ ได้มาแล้ว ส่วนค่าข้างล่างก็คือแรนดอมนะครับ แค่นี้ ง่ายๆ นิดเดียวนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ